ตัวเซิร์ฟผมที่ผมใช้ในการทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟแยกที่ไม่ใช่เซิร์ฟหลักที่เล่นจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นการจะเห็นผมตัดไม้ด้วยความรวดเร็วโดยใช้อิริเดียมเนี่ยก็เป็นแค่แบบว่าการเสกขึ้นมาเฉยๆเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพในการทำงานต่างๆในคลิปเนาะก็เอาความรวดเร็วตรงนั้นละกันแต่ว่าไม่ได้เชื่อมโยงกับเซฟหลักแต่อย่างใดนะครับこんにちは皆さん yuuki kung ですสวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม yuuki kung อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Stardew Valley นะครับผมโอเคอย่างที่เห็นในต้นคลิปไปนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิควิธีการรวยไวและกลายเป็นมหาเศรษฐีซึ่งสิ่งที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือเศรษฐีใบชานะครับผมก็คือสิ่งนี้นะครับเจ้า Tea Sapling นะฮะซึ่งอย่างที่ต้นคลิปผมได้ทำเป็นอะไรเพียๆให้ดูไปนะครับ เวลาขายต้น Tea Sapling เนี่ยได้ตังค์ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีในการกลายเป็นมหาเศรษฐีด้วย Tea Sapling กันนะครับซึ่งของสิ่งนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่ามันหาได้ง่ายมากๆนะครับต้นเกมก็สามารถทำได้แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันครับแต่ก่อนอื่น <laughs> ผมขอมาหาเพนนีก่อนนะตามนั้นนะโอเคไปเราตัดไปดูกันเลยวิธีการกลายเป็นเศรษฐีใบชากันเลยครับผม โอเคครับเรามาเริ่มกันที่ว่าสูตรใบชาเนี่ยหาได้จากไหน โอเคสูตรใบชาของ Tea Sapling นะครับสูตรใบชาหาได้จาก NPC คนหนึ่งที่ชื่อว่า คุณ Caroline นะครับซึ่งคุณ Caroline เนี่ยก็เป็นแม่ของอาบิเกลและก็เป็นภรรยาของคุณพีเอที่เราชอบไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกทุกๆรอบนั่นแหละนะฮะ ก็ไปหาเขาได้ที่ร้านตรงนี้เลยร้าน PA Shop นะฮะร้านขายของทั่วไปของ PA ตรงนี้นะฮะ ก็เวลาเข้าไปหาแล้วเนี่ยเราจะต้อง อะไรนะ คุยกับคุณ Caroline ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหัวใจของคุณ Caroline เนี่ยจะขึ้นหัวใจที่2ซึ่งพอขึ้นหัวใจที่2แล้วเนี่ย เราก็จะเข้า cutscene นึงนะครับพอเข้า cutscene เสร็จปุ๊บวันถัดมาเนี่ยเขาก็จะส่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสูตรใบชา craft tea sapling มาให้นะครับโอเคซึ่งขั้นตอนการจะให้ของคุณ Caroline เนี่ยเราจะเริ่มจากการที่ว่า เราต้องหาสิ่งที่คุณ Caroline ชอบนะครับเอาขั้นชอบขึ้นไปก็ได้ไม่ใช่ว่าถึงต้องขั้นรักเพราะว่าของขั้นรักของคุณ Caroline เนี่ยไม่ใช่ของที่ต้นเกมจะหาได้นะครับพวก ชาที่เป็นถ้วยเลยนะครับแบบอะไรนะน้ำชาพูดว่าน้ำชาพวกน้ำชานะครับพวก จำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นพืชอะไรผมขึ้นมาไว้แล้วกันนะครับอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ไอ้พวกของประมาณนี้เราจะยังหาตอนต้นเกมได้ยากนะครับแต่ว่าของที่เป็นของที่เขาไลค์เฉยๆเนี่ยก็คือสิ่งนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดู อยู่ไหนนี่ครับผม daffodil เจ้าตัว daffodil เนี่ย คุณ Caroline ชอบนะครับ เราก็เอาไปให้คุณ Caroline ได้เรื่อยๆ เพราะว่าในช่วงเดือนสปริงเนี่ยเราสามารถหาได้ทั่วไปอยู่แล้วนะมันหาง่าย เราเดินเก็บของป่าไปเรื่อยๆ เราก็หาได้ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ไปหาคุณ Caroline ทุกๆวันนะไปคุยจนกว่าหัวใจจะขึ้นถึงขั้นที่2โอเค มาต่อกันที่ว่า ก่อนที่จะ craft tree sapling เนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ tree sapling ต้องการจะใช้ในการ craft ก็คือเจ้า wild seed ของฤดูอะไรก็ได้ ซึ่งฤดูแรกของพวกเราจะเป็นฤดู สปริงหรือใบไม้ผลิใช่ไหม เราก็จะต้องมานี่ครับ wild seed นะครับของ spring wild seed spring เนี่ยจะใช้ wild horseradish นะครับ daffodil leek และก็ dandelion ซึ่งมันจะยากตรงที่ว่า daffodil เนี่ยเราก็ต้องเอาไปให้คุณ Caroline ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเอาไป craft ตัว wild seed ด้วยนะครับ ซึ่งตัว wild seed เนี่ยจะได้ตอนที่เลเวลของ foraging เราเลเวล1หรือเลเวลเก็บของป่าเราเลเวล1นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องหาเพิ่มนะครับ นั่นก็คือ ไม้และก็ไฟเบอร์นะครับ ซึ่งสูตร craft ของไอ้เจ้าตัว tree sapling เนี่ยมันเป็นนี่ฮะใช้ wild seed อันไหนก็ได้ทั้ง 4 ฤดูนะครับ บวกกับไฟเบอร์ 5 อัน แล้วก็ wood ธรรมดา 5 อัน ซึ่งบอกเลยว่าต้นเกมเนี่ยเราก็จะต้องใช้ทั้งไม้ทั้งไฟเบอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับในการทำของหลาย ๆ อย่างเนาะแล้วเราก็ต้องแบ่งส่วนมาให้เจ้าตัวตรงนี้อีกนะครับ ก็ง่ายๆแหละครับวันแรก ๆ เนี่ยถ้าปลูกอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วยังพลังงานเหลือ ผมก็แนะนำว่าให้ไปตัดต้นไม้ ให้ไป เอาเคียวเนี่ยไป ตัดพวกไฟเบอร์มาตุนไว้ให้เยอะๆเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ตังค์จากตัว tree sapling เยอะจริง ๆ ซึ่ง tree sapling เนี่ยก็ไม่ได้ว่ามีประโยชน์แค่เอาไว้ขายอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง tree sapling มันสามารถปลูกได้ด้วย และเป็นการปลูกแบบที่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะฮะซึ่งมันดีมากๆ แล้วถ้า ปลูกจนมันโตเสร็จแล้วเนี่ย ทุกๆช่วงสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์สุดท้าย มันก็จะผลิตใบชาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งใบชานี่ก็อนาคตเราก็จะเอาไปทำเป็นน้ำชาเพื่อเอาไว้ดื่มได้อีกนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างดีเลย หลังจากที่ผมนั้นพยายามอย่างหนักในการเอาของต่างๆเนี่ยให้กับคุณ Caroline ให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเลเวล หัวใจนะครับ ความสัมพันธ์ถึงหัวใจที่2แบบขอ ลุยเทศกาลแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเค กลับมากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหัวใจ2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปตรงที่ที่เป็นสวนของคุณ Caroline แล้วมันก็จะเด้งเป็น cutscene ขึ้นมา เราไปชม cutscene กัน Cutscene ของคุณ Caroline จบแล้วนะครับ เราก็กลับมานอนที่บ้านนะหลังจากนอนเสร็จปุ๊บนะฮะตื่นขึ้นมา เราก็จะได้เจ้าตัวจดหมายจากคุณ Caroline ว่าเมื่อวานเนี่ยขอบคุณมากๆเลยที่ว่ามาหาคุณ Caroline นะครับ ไปคุยกับคุณ Caroline ตอนที่อยู่ในสวน ได้แชร์ความรู้เรื่องพวกใบชาให้กับเรา หลังจากนั้นเราก็จะได้สูตรการทำ tea sapling มานี่แหละฮะจะเป็นการเริ่มต้นของการเป็นมหาเศรษฐี ที่เรานะครับได้ตัว tea sapling ที่เป็นสูตร craft มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอาของทุกๆอย่างเนี่ยเตรียมมา เราก็จะมาเริ่ม craft กันพอหลังจากที่เรา craft ทุกๆอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ การเอา พวก ของป่าต่างๆนะครับ มาทำเป็น wild seed ของฤดูใบไม้ผลิจริงๆไม่ได้ทุกฤดูนะ อันนี้มันเป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก็ทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาไปบวกกับตัวของไม้แล้วก็ไฟเบอร์ แล้วเราก็จะได้เป็น tea sapling มา จากนั้นนะครับเราก็จะเอามันไปขาย ขายเสร็จปุ๊บก็รอดูเงินได้เลย อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเป็น trick ในการ รวยไวนะครับ การเป็นเศรษฐีใบชา ผมก็นำทุกๆอย่างที่ผมได้รู้จะทำให้คุณผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยเล่นเกมได้ง่ายขึ้นมาบอกให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่าจะนำ trick ตรงนี้ไปใช้หรือเปล่า ผมแนะนำว่าให้ใช้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกม Stardew Valley แล้วมีทุนเยอะๆ ในการเอาไปต่อยอดในการทำอย่างอื่นในอนาคต ผมก็มองว่าทำสิ่งตรงนี้ สบายไปยัน ปีหลังๆแน่นอนนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับและอย่างที่บอกกันนะครับทุกๆ1 Subscribe เท่ากับ1บิสกิตให้กับอิสกิกินนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าคลิปหน้ามี trick อะไรดีๆอีกผมจะมาบอกคุณผู้ชมทุกท่านแน่นอนนะครับโอเค ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันสายโยนารา อยากจะบอกว่านะครับ <laughs> เรายังไม่จบเราจะมาให้ดูผลิตผลนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของผมที่ผมเล่นนี่คือความพยายามในการเก็บมาอย่างยาวนานมากๆนะครับที่ผมเล่นมาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับในโลก save นี้นะฮะนี่คือความพยายามทั้งหมดที่ผมเก็บมามาดูกันว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับในการ craft เป็นเจ้าตัว tree sapling นะครับ ผม craft เลยแล้วกันนะ โอเคได้90ต้นเลยนะครับจากความพยายามทั้งหมดที่ผมเก็บมาเรามาดูกันว่าเราขายแล้วนะครับเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ ขายไปให้หมดเลยนะฮะพวกนี้ก็ <laughs> ยังไม่ต้องสนใจมันแล้วกันผมอยากจะนอนก่อนนะพี่ดีผมขอนอนเร็วนะวันนี้ไปแล้วครับผมจะวันนี้นอนแล้วฮะ เราจะมาดูกันนะครับว่าตังค์เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ จากการขายใบชา 45,000นะครับผม90ต้นนะครับต้นละ500นะ45,000นะครับนี่ก็เป็นทุนที่ใช้ในการเล่นต่อไปได้แล้วนะครับโอเคไปแล้วเจอกัน